ขอบใจนะพงษ์
นุชคิดถึงเรื่องส้มพออยู่เหรอ
นุชไม่รู้ว่านุชคิดถูกไหม ที่ให้ลูกไปช่วยตามหาพี่ชาติ
อืม มันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด ที่ พงบอกว่าไม่ผิดเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ส้มพอยังมีโอกาสที่จะช่วยเหลือตามหาพ่อแท้ๆของเขา แต่ที่พงบอกว่ามันไม่ถูกทั้งหมด นุชลองคิดดูดีๆนะ ถ้าคุณชาติเป็นอะไรไปส้มพอจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าพ่อแท้ๆของเขาคือใครนะ
พี่ชาติเป็นคนดี เขารักนุช แล้วนุชก็รักเขา นุชแค่ไม่อยากให้ลูก ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนตระกูลสิงหบดีรัก ไม่อยากให้ลูก ต้องไปเจอกับการต่อสู้แย่งชิง นุชก็เลยตัดสินใจ บอกลูกว่าพ่อเขาตายไปแล้วอะ
อืมแต่ชีวิตคนเรามันก็หนีพรหมลิขิตไม่ได้นะนุชนะเอาอย่างเห็นเห็นเลยตอนเนี้ยคือพ่อกับลูกเนี่ยเขาจะได้เจอกันอยู่แล้วแต่ก็ถูกลิขิตให้เกิดเรื่องซะก่อนนะ
นุชไม่รู้จะทำยังไง นุชรู้สึกผิดกับลูกมากๆเลยอะพงษ์
อืมเอาน่านุช ไม่ต้องร้องไห้ แล้วก็ไม่ต้องคิดมาก เพราะถ้าเกิด คุณชาติเขาจากโลกนี้ไปจริงๆความลับเรื่องพ่อแท้ๆของส้มพอมันก็ต้องตายไปพร้อมกับพวกเรานี่แหละ ถ้าเกิดคุณชาติโชคดีแล้วปลอดภัยแล้วกลับมา ก็ถือซะว่าส้มพอยังได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีช่วยตามหาพ่อแท้ๆของเขานะ เราสองคนมีหน้าที่ทำอะไรตอนนี้ ก็รอข่าวไงนุช รอข่าวและทำใจให้สบายไม่ต้องคิดมากเชื่อพงษ์
นุชขอให้พี่ชาติปลอดภัย
ไม่ต้องร้องไห้นะ นะ